รถตู้ทึบผ่อนเบาๆ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์กันไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนะพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับผมจะเป็นใครไม่ได้นอกจาก
วานและปายค่ะ
ครับผมนะครับผมและเจออะไรอีกทีวันนี้เจออะไรอีก
วันนี้เราอยู่กับ Isuzu DMAX 2.5 เลยคันนี้นะ เป็นตู้ทึบกันเลยนะเหมาะสำหรับสายวิ่งร่วมกันเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะขนส่งใด ๆ นะ มารวมกันที่ตรงนี้กันได้เลยจ้ะ มีประวัติการผ่อนสินเชื่อคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์กันได้เลยเนาะ
ฟรีดาวน์ส่งเบาๆไปเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ส่งที่
ใช่ค่ะ
8,000 กว่าบาทนะครับผมนะใครที่สนใจเอาไปวิ่งร่วมไม่ว่าจะเป็นเคอรี่แฟต
ใช่แล้วจ้ะ
JNT นะจ๊ะบอกเลยว่ารีบมาดูคลิปของเราได้เลยนะ
ใช่ค่ะมาจากด้านหน้ามีอะไรกันบ้างคะคันนี้คะ
คันนี้ได้เป็น Isuzu เป็นเครื่อง 2.5 นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกระจังหน้าตัวนี้มาพร้อมกับสีบรอนซ์นะ
กระจังหน้า ใช่แล้วจ้ะมาต่อไปดูตาไฟของน้องนะบอกเลยนะมัวเอ้ยไม่มัว
ใส่กริก
<laughs> ไม่มัวไม่หมองกันเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้นะใช่ค่ะ
ใส่กริกนะครับผม เป็นไฟหน้าฮาโลเจนใส่กริกเลย
มาจ้ะมาดูด้านข้างกันเลยนะยางนะหวานกับไปเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้ว4เส้นกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้นะข้างหน้านะเป็นล้อกระทะเลยเนาะ
ล้อกระทะของ Isuzu เลย
ใช่แล้วจ้ะกระจกมองข้างของเขานะเป็นสีขาว เหมือนสีรถเลย
ไม่มีไฟเลี้ยวแต่มีตรงแก้มติดกับตัวถังรถให้นะครับผม
ใช่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะและที่สำคัญนะเราสองคนติดฟิล์มใหม่ให้เลยนะคะรอบคันกันเลยจ้านี้บอกเลยนะว่าคันนี้ได้เป็นตู้ทึบใหม่กันเลยทีเดียวนะสำหรับตู้ทึบล้อหลังเป็นยังไงบ้างคะล้อหลังจ๋า
ว้าว ล้อหลังเป็นล้อยางบรรทุกของมิชลิน XCD2 ขอบ 14 นิ้วนะจ๊ะบอกเลยว่าบรรทุกจุกๆไปเลยนะคันนี้ 2 ตันได้นะจ๊ะสำหรับล้อวันนี้
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะบรรทุก 3-4 ตันได้เลยนะบอกเลยนะไปวิ่งใช้งานกันได้สบายสบายกันเลยทีเดียวนะคะทุกคนจ๋า
บอกเลย
คันนี้นะราคาเท่าไหร่จ๊ะคันนี้
405,000 บาท
คันนี้นะ 405,000 บาทเท่านั้นนะใครสะดวกตัดสดนะเดี๋ยวเรามีของแถมให้มากมายเลย
มีของแถมส่วนลดจุกๆให้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เปิดยังไงคะทุกคน
เปิดยังไงจ๊ะเปิดให้ดูไหม
เปิดยังไง เปิดยังไงเอ่ย
เดี๋ยวเปิดให้ดู
ดูด้านในนะ
เฮ้ยอันนี้บอกว่ามันวิ่งได้ทั้งของพัสดุแล้วก็วิ่งขายของได้อยู่นะดาไอ้
เอาเปิด ใช่ค่ะวิ่งแบบว่าแม่ค้าพ่อค้าเนาะวิ่งหาบเล่กันได้สบายกันเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะตู้ทึบคันนี้สูงเท่าไหร่2
หวาน
เมตร 10ไหม
2 เมตร 10นะขนาดนี้2 เมตร 10เลย
ใช่ค่ะบอกเลยนะว่าใหม่ทั้งรถใหม่ทุกอย่างเลยแกะเก็บยังไง
อาจ๊ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถโทรหาหวานกับปายได้เลยนะคะเบอร์โทรเราขึ้นอยู่ให้ที่หน้าจอแล้วนะและรถ
นะครับผม
ใช่ค่ะรถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2013 กันเลยทีเดียวนะด้านในของเขานะคะ เป็นเบาะหนังเลยไม่ต้องกลัวเปียกไม่ต้องกลัวเลอะนะที่สำคัญเขาเป็นเกียร์5 สปีดกันเลยทีเดียวนะกระจกมองข้างนะเป็นปรับไฟฟ้ารอบคันกันเลยทีเดียวจ้า เดี๋ยวบอกกันอีกทีนิดนึงนะคันนี้นะราคาเบาๆเลย
และอยากจะบอกว่าภายในนี่คือใหม่กริบมากๆเลยใหม่กว่านี้ก็น้องป้ายแดงแล้วแหละ ก็บอกเลยว่าคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยเพราะว่าข้างในเราทำความสะอาดและเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์และน้ำมันเบรกเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยลูกค้าออกไปสามารถวิ่ง
ใช่ค่ะ
ขายของวิ่งงานได้เลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้เลย
ใช่ค่ะและเรารับประกันได้เลยว่ารถของเรานะไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนเลยนะคะแล้วเรายังมีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้าอีก1 ปีกันเต็มๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถสไลด์กุญแจหายน้ำมันหมดรถยางรั่วยางแตกนะเรามีบริการตรงนี้ให้ลูกค้าตลอด1 ปีขึ้นไปจ้า
บอกเลยว่าที่ไหนไม่ได้ที่นี่ได้นะจ๊ะสำหรับสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรานี้เองเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รถคันนี้ราคาสดเท่าไหร่
405,000 บาท
คันนี้นะมีประวัติการผ่อนสินเชื่อเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์กันเลยนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดออกรถกับเราง่ายๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว ง่ายมาก
เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านจัดส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ
มีขั้นตอนยังไงบ้างน้ำหวาน
4 ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ1จองผ่านช่องทางออนไลน์มา
ใช่ สองล่ะ สองล่ะอ้าว
2 ส่งบัตรประชาชนเช็คเครดิตฟรี3จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านและ4สุดท้ายท้ายที่สุดนะคะ
จัดส่งให้ที่บ้านลูกค้าฟรีๆไปเลยพร้อมน้ำมันเต็มถัง
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้า อยากมารับรถด้วยตัวเองนะวานกับไปออกค่าเดินทางค่าที่พักค่าอาหารให้เลยนะจ๊ะ
อะไรนะ
ออกค่าเดินทางค่าที่พักค่าอาหารให้
โอ้โหไม่ถามกระเป๋าตังค์เซลเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
<laughs> เป็นยังไงล่ะ
ออกให้ลูกค้าไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะ อย่าลืมนะออกรถกับเราง่ายมากๆเลยนะที่สำคัญนะคะ
ใช่เลยนะจ๊ะ
เต็นท์รถของเรามีทั้งหมด2 สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่ สำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภออรัญประเทศทางไปตลาดโรงเกลือจังหวัดสระแก้วค่ะสาขาที่ 2อยู่ไหนจ๊ะ
ใช่แล้ว นะครับ สาขาที่2อยู่ที่บ้านเก่าซอย12อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผมใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วจ้าแล้วหมุนทำไม
หมุนทำไมก่อนหรือโทรสอบถามของเราได้เบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะเบอร์โทรเราขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะฝากกันนิดนึงนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หวานและปาย